สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกผู้ชมผู้ติดตามช่อง Kamulet Channel ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้มาจัดอันดับพระเครื่องให้นะครับ เดี๋ยวจะเว้นสคริปต์นะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำวิธีการดูวัตถุมงคลพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะครับ รุ่นปลดหนี้นะครับออกปี 2540 นะครับ หรือจะเรียกเป็นรุ่นปลดหนี้2ก็ได้นะครับสำหรับองค์ที่จะแนะนำในคลิปนี้นะครับเป็นบล็อก9นิ้วหลังยันทะลุนะครับ รุ่นนี้เนื้อทองแดงมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 50,000 เหรียญนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับบล็อก9นิ้วหลังยันทะลุจะยังไม่เคยแนะนำวิธีการดูในช่องของผมเลยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันในคลิปนี้แล้วกันนะครับ เวลาเราดูพระเครื่องนะครับ ให้ดูลักษณะรูปแบบรวมๆเข้าไปนะครับ หรือเรียกว่าดูธรรมชาติของเหรียญนะครับ ความหมายเดียวกันนะครับ ที่ชี้ให้ตรงบริเวณนิ้วมือนะครับ มือซ้ายสังกระจายมี 9 นิ้วนะครับ แล้วก็รับชมตรงบริเวณโค้ดนะครับ เป็นโค้ดตอกโค้ดพุทธนะครับ เวลาดูก็ดูลักษณะรูปแบบรวมๆเข้าไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นผิวโลหะนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแยกให้ดูนะครับว่า 9 นิ้ว 10 นิ้ว แล้วก็บล็อกทองคำต่างกันยังไงนะครับ สำหรับองค์กลางนะครับเป็น บล็อก9นิ้วนะครับ สังเกตบริเวณ มือด้านซ้ายองค์สังกัจจายหรือบริเวณด้านขวามือเราไหมครับ ตรงนี้นะครับจะมี4นิ้วนะครับ1 2 3 4นะครับ จะรวมกับมือด้านขวาองค์สังกัจจายก็จะเป็นทั้งหมด9นิ้วนะครับ เขาถึงเรียกว่าบล็อก9นิ้วนะครับ สำหรับรูปภาพองค์ทางด้านซ้ายมือเรานะครับ เป็นบล็อก10นิ้วสั้นนะครับ หูบางนะครับ จะเป็น10นิ้วนะครับ ฝั่งละ5นะครับ ทั้งมือซ้ายและมือขวาองค์สังกัจจายนะครับ รวมกันเป็น10นิ้วนะครับ แต่เป็น10นิ้วสั้นนะครับ แล้วก็หูบางนะครับ สำหรับบล็อก10นิ้วสั้นหูบางหลังยันทะลุนะครับ ถ้าเป็นกรณีเป็นหูองค์สังกัจจายแบบบล็อกแม่พิมพ์กดติดชัดนะครับ องค์นั้นเป็นบล็อกเก๊งานใหม่นะครับ ต้องระวังกันด้วยนะครับ สำหรับรูปภาพบริเวณองค์ด้านขวามือเรานะครับ เป็นบล็อกทองคำนะครับ บล็อกทองคำก็จะมี10นิ้วเช่นกันนะครับ ฝั่งละ5นิ้วนะครับ แต่จะเป็น10นิ้วเรียวยาวนะครับ เราลองเทียบดูระหว่าง10นิ้วสั้นนะครับ กับ10นิ้ว กับบล็อกทองคำนะครับ ความยาวของนิ้วจะแตกต่างกันชัดเจนนะครับ แล้วก็หูองค์สังกัจจายในบล็อกทองคำจะติดเต็มนะครับพื้นบริเวณพื้นผิวรอบๆองค์สังกัจจายก็จะมีเม็ดผดเต็มไปหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงิน เนื้อทองคำนะครับ เป็นบล็อกเดียวกันนะครับ ที่ใช้ปั๊มเนื้อทองแดงด้วยที่เขาเรียกว่าบล็อกทองคำนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับ นอกจากบริเวณที่ชี้ให้ดูนะครับก็รับชมบริเวณพื้นผิวโลหะนะครับแล้วก็อักขระยันต์ฟอนต์ต่างๆนะครับเม็ดพระศกก็จะติดคมชัดนะครับถัดไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมโค้ดกันนะครับเดี๋ยวผมจะแยกอธิบายให้รับชมรับฟังนะครับ เรามารับชมโค้ดทั้ง3ตัวตอกกันนะครับเป็นตัวตอกเดียวกันนะครับแต่ตอกคนละบล็อกแม่พิมพ์นะครับ เข้าใจไหมเป็นตัวตอกเดียวกันทั้งหมดนะครับองค์กลางเป็นโค้ดตอกพุทธนะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆตอเต่าสระอุนะครับเป็นโค้ดตอกพุทธนะครับ สำหรับองค์กลางนะครับตอกในบล็อก9นิ้วนะครับนี่นะครับ จุดสังเกตนะครับที่ผมเคยแนะนำทุกๆคลิปนะครับให้ดูเส้นร่องคู่นี้นะครับ ร่องคู่ในโค้ดนะครับจะเป็นเส้นวิ่งคู่กันนะครับไม่รู้มองเห็นเปล่านะครับก็ลองซูมกันดูเองแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับองค์ซ้ายมือนะครับ เป็นเนื้อเงินนะครับ ผมต้องบอกว่า ไม่ว่าเนื้อทองคำเนื้อเงิน เนื้อนวะหรือเนื้อทองแดงบล็อกทองคำนะครับหรือทุกบล็อกนะครับเป็นตัวตอกเดียวกันนะครับ เห็นเส้นร่องคู่ไหมครับ เห็นเส้นขีดคู่กันนะครับ องค์นี้จะชัดนิดนึงนะครับ สำหรับองค์ขวามือนะครับเป็นบล็อก10นิ้วหูบางหลังยันทะลุนะครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้นคู่วิ่ง นะครับ เหมือนกันครับเพราะเป็นโค้ดตอกเดียวกันนะครับถ้าใครดูแล้วไม่เข้าใจนะครับ อาจจะดูแล้วหน้าหลังดูตำหนิไม่เข้าใจนะครับลองส่องที่โค้ดพยายามจำให้แม่นๆนะครับ อย่างกรณีถ้าเราจะเช่าพระที่เลี่ยมกรอบนะครับเราดูตำหนิแล้วเรายังไม่มั่นใจนะครับหน้าหลังมีหมดนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ต้องมาจบกันที่โค้ดตอกนะครับโอเคพอเข้าใจไหมอย่างพระเลี่ยมกรอบเราไม่สามารถพิจารณาตรงตัวขอบตัดได้นะครับหรือว่าตรงตำหนิที่เรามองผ่านกรอบพลาสติกนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับแต่ถ้าเราจำโค้ดแม่นๆเราสามารถจบที่โค้ดได้เลยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับ
นอกจากบริเวณที่ผมชี้ให้ดูแล้วก็เน้นให้ดูนะครับ ก็รับชมบริเวณตรงขอบซุ้มนะครับอักขระยันต์ต่างๆนะครับ ผิวพรรณโลหะกระแสเส้นเสี้ยนไปด้วยกันนะครับ บริเวณหูเหรียญนะครับรูเจาะก็จะมีเบอร์เดียวนะครับถ้าจำขนาดรูได้ก็ช่วยได้นะครับ ส่วนขอบบริเวณขอบขาเต่าทั้ง4ด้านนะครับ ผมจะบอกว่าที่เป็นหยักๆนะครับมีลักษณะคล้ายๆเล็บเต่านะครับ จะต้องตั้งทั้ง4มุมนะครับ มันมีงานเก๊งานของบล็อก9นิ้วนะครับที่ขอบขาเต่าขอบหยักไม่ตั้งนะครับ จะบินหายไปเลยนะครับ มันจะมีอยู่งานหนึ่งนะครับ แต่ผมเซฟไว้ในเครื่องนะครับ หาไม่เจอนะครับ ถ้าหาเจอก็จะนำให้รับชมกันนะครับ
สำหรับราคาการเช่าหารุ่นปลดหนี้ปี2540นะครับอยู่ที่หลักพันต้นถึงหลักพันกลางนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพองค์พระแล้วก็บล็อกแม่พิมพ์นะครับว่าเป็นบล็อกที่นิยมหรือไม่นะครับ เดี๋ยวให้ความรู้เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับรุ่นปลดหนี้40นะครับออกวาระเดียวกับรุ่นพิเศษเมตตามหาลาภปี40นะครับ แล้วก็รุ่นอธิบดีเมตตามหาลาภ40ออกคนละวาระกับรุ่นปลดหนี้40นะครับไม่ได้ออกวาระเดียวกันนะครับแต่ออกปีเดียวกันแต่ออกกันคนละวาระนะครับสำหรับรุ่นอธิบดีเมตตามหาลาภนะครับ ถัดไปนะครับเรามารับชมขอบตัดหรือขอบด้านข้างเหรียญกันนะครับสำหรับตัวตัดเครื่องตัดนะครับเป็นเครื่องตัดหลังยุคปี 2530 ถึงปี 2540 นะครับจะกินแล้วก็ฉีกขาดนะครับส่วนที่ฉีกขาดก็จะเป็นผิวบุมบามบุมบามคล้ายๆผลมะระนะครับทำไมผมถึงต้องบอกปีพ.ศ.ของเครื่องจักรเครื่องตัดในการจัดสร้างเหรียญด้วยนะครับจะขออธิบายเพิ่มเติมให้รับชมรับฟังอีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับเครื่องปั๊มเครื่องตัดในยุคปี 2560 ขึ้นไปนะครับเครื่องปั๊มกับเครื่องตัดมีกำลังในการผลิตได้มากกว่ารุ่นเก่าๆแล้วก็แรงในการปั๊มมีประสิทธิภาพมากกว่ารุ่นก่อนๆนะครับแรงอัดแรงกระแทกทำให้เหรียญอย่างรุ่นใหม่ๆสังเกตไหมครับผิวก็จะเป็นเงาเป็นกระจกเพราะมีแรงมีกำลังจากเครื่องจักรที่ทันสมัยมากขึ้นนะครับ ถัดไปนะครับเรามารับชมบริเวณด้านหลังกันต่อนะครับ บริเวณหูเหรียญนะครับก็จำขนาดรูนะครับ เห็นตรงคอเหรียญไหมครับ จะมีลักษณะกระแสพื้นเหรียญเป็นเส้นเสี้ยนวิ่งนะครับเห็นไหมครับที่เขาเรียกว่าหลังยันทะลุบริเวณขอบซุ้มทั้งสองทิ่มขอบเหรียญขึ้นมานะครับจุดที่ผมชี้ดูนะครับคือเอกลักษณ์ของบล็อก9นิ้วนะครับตรงบริเวณหางจะมีลักษณะคล้ายๆโค้ดตอกพุทธนะครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นโค้ดตอกนะครับเป็นสิ่งที่เกิดจากบล็อกแม่พิมพ์นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับสำหรับบล็อก9นิ้วนะครับถ้าตรงหางไม่มีโค้ดพุทธนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังแบบนี้นะครับสำหรับบล็อกแม่พิมพ์ที่เขาแยกการเล่นหากันนะครับจะมีบล็อกทองคำบล็อก9นิ้วแล้วก็บล็อก10นิ้วหูบางหลังยันทะลุถูกต้องไหมครับจริงๆแล้วที่เขาแยกหลักๆเขาแยกที่นิ้วถูกต้องครับแต่ว่าบล็อกที่ใช้ปั๊มเนื้อโลหะทองแดงมีอีก2บล็อกนะครับไม่ได้มีแค่3บล็อกอย่างที่เข้าใจกันนะครับเราต้องดูจำนวนการจัดสร้างเป็นหลักนะครับเนื้อทองแดงมีจำนวนการจัดสร้างทั้งหมด 50,000 เหรียญนะครับจะมีแค่3บล็อกแม่พิมพ์เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างบล็อกทองคำนะครับจะใช้ปั๊มเนื้อทองคำเนื้อเงินและก็เนื้อนวะนะครับแล้วก็มาปั๊มเนื้อทองแดงด้วยนะครับฉะนั้นบล็อกที่ใช้ปั๊มเนื้อทองคำเงินนวะแล้วก็มาปั๊มเนื้อทองแดงนะครับจะปั๊มเนื้อทองแดงได้หลักไม่กี่พันเหรียญนะครับจึงเป็นบล็อกที่นิยมอาจจะปั๊มได้สักประมาณ 3,000 ถึง 5,000 เหรียญนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ปั๊มเนื้อทองคำมาแล้วเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะด้วยนะครับพระมีทั้งหมด 50,000 เหรียญใช่ไหมครับสำหรับเนื้อทองแดงปั๊มเนื้อทองแดงประมาณ 5,000 ผมสันนิษฐานแล้วนะครับจากตัวบล็อกแม่พิมพ์ในยุคที่ปั๊มยุคนั้นนะครับแล้วก็บล็อก10นิ้วกับ9นิ้วปั๊มได้เต็มที่ก็อย่างละ10,000 เหรียญนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะปั๊มได้จำนวนทั้งหมด 50,000 เหรียญมันมีบล็อกแยกย่อยออกมาอีกจากบล็อก9นิ้วแล้วก็บล็อก10นิ้วด้วยนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยบล็อก9นิ้วก็ยังมีบล็อก ไม่จำเป็นที่ตรงหางจะต้องเป็นลักษณะเหมือนโคดพุทธที่ชี้ดูเมื่อช่วงสักครู่นี้นะครับ
ผมถึงได้บอกหลักๆพยายามดูที่นิ้วแล้วก็ดูจบที่โค้ดนะครับ จะเข้าใจง่ายเหมือนรุ่นสุขใจนะครับเนื้อทองแดงจะสร้าง 84,000 องค์นะครับจะสร้างตามจำนวนพระธรรมขันธ์ก็มีต้อง 7-8 บล็อกแม่พิมพ์เห็นไหมครับตีเฉลี่ยไปบล็อกละ 10,000 นะคิดง่ายๆนะครับโอเคนะครับ
สุดท้ายก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังกันมาจนจบคลิปนะครับ สวัสดีครับ